ก็ขอสวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่าบ้านโศกแมว นะครับ สำหรับวันนี้เป็นวันอังคาร วันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2565 นะครับถ้าเรานับแบบจันทรคติหรือว่านับแบบลาวๆนะครับนะ เมื่อนี้ก็สิเป็น วันอังคารเดือน 5 แรกนะครับขึ้นประมาณสัก 5-6 ค่ำวันนี้นะครับจำไม่ได้แม่นนะครับก็ เป็นวันที่โบราณเราถือเอา มาเพื่อที่จะปลูกว่านนะครับปลูกว่านไม่ว่าจะเป็นว่าน ไพรดำว่านอะไรก็แล้วแต่ว่านทุกชนิดนะครับที่เราจะปลูกนะครับ แล้วก็การเก็บว่านนะครับเราก็จะเก็บในวันอังคาร ทุกวันอังคารนะครับจะเป็นแต่จะให้ดีจะเป็นวันอังคารเดือน 4ปลูกอังคารเดือน 5นะครับ แล้วทีนี้บ่าวนิดวันนี้ก็จะมาปลูก ว่านริดสีดวงนะครับ นี่ ก็คือว่านริดสีดวงเนี่ยบ่าวนิด ได้ใช้กับตัวเองนะครับ แล้วก็บ่าวนิดได้หายนะครับแล้วก็ได้เอาลง YouTube มีผู้ที่สั่งจาก YouTube เยอะนะครับปีนี้บ่าวนิดขายอยู่ที่กิโลละ 1,700 บาท นะครับมีว่านอยู่ประมาณ11กิโลนะครับตอนนี้ว่านหมดนะครับ จะส่งในราคาชุดละ199นะครับแล้วก็กิโลละ 1,700 บาทนะครับหมดไปแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่ไว้ปลูกนะครับ ทีนี้เวลาเอานะครับถ้า FC จะเอาก็มีคำพูดนะครับจะขอพูดให้ฟังนะครับนี่ก็พูดเป็นภาษาอีสานนี่บ่ยาดีพญาทอนแบนบองนะครับ นี่แหละยาดีพญาทอนแบนบองเราถึงเอานะครับนี่ก็เป็นกุศโลบายของ คนโบราณนะครับว่าเมื่อเราจะเอาว่านเราต้องพูดอย่างไรนะครับและเวลาเอาว่านอย่าให้เงาของเราเนี่ยไปทับว่าน นั่นหมายแสดงความว่าเราอย่าไปข่มเขานะครับเช่นถ้าเราจะเอาช่วงเช้าเนี่ยเราต้องไปอยู่ทางทิศตะวันตก หรือเอาในช่วงกลางคืนนะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับจะทำให้เงาของเรานี่ไม่ทับต้นว่านทำไมครับก็แสดงถึงความ เขาเรียกว่าอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ไปข่มสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าตัวยาในว่านนะครับเพราะว่า เขาจะทำเหมือนว่าเราไม่ให้เกียรตินะครับนะนี่ก็คือผมไปศึกษามานะครับทีนี้ วันนี้เราจะมาปลูกนะครับเราจะมาปลูก ในเนินดินนะครับนี่ เนินดิน ที่เราจะปลูกนะครับให้เราปรุงดินให้ดีนะครับปรุงยังไงแล้วแต่เรานะครับก็ให้ปรุงนะครับอย่างผมเนี่ยก็ ใช้กองหญ้ากองฟางอะไรมาสุม นะครับสุมให้ดินตรงนี้ร่วนซุยที่สุด ให้อุดมสมบูรณ์ที่สุดนะครับเพื่อที่เราจะได้ ว่านเยอะนะครับนะเอาละครับทีนี้เดี๋ยวเรา จะมา ปลูกกันนะครับ นี่คือการปรุงดิน นะครับ เมื่อเราปรุงดินได้ที่แล้วนะครับให้เราขุด ลงอย่างนี้แล้วก็ใช้หัวว่านนี่ครับนี่ อันนี้ว่านนะครับว่าน หัวว่านนี่คือหัวของเขานี่ผมหักให้ FC ไปแล้วตรงที่เขาจะเกิดก็ตรงนี้นี่นะครับตรงนี้นะครับให้เราขุดเป็นร่องนะครับแล้วเราก็ วางลงอย่างนี้เลยนะครับ ขุดลึกๆนะครับ แล้วก็วางลงอย่างนี้เราจะทำให้เราเนี่ย ได้ว่านเยอะนะครับพอเราก็กบนะครับพอเรากบอย่างนี้แล้วก็ใช้อะไรมาบังไว้หน่อยนึงนะครับอย่างนี้นะครับนี่ การปลูกว่านไม่ยากนะครับแล้วก็ เราก็ขยับอีกหน่อยนึงนะครับ นี่ฮะนี่เมื่อเราจะปลูก นะครับเราก็ขุดๆหน่อยนึงนะครับ นี่ ทำอย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้หัวว่าน นะครับดูนะครับตรงนี้ที่เขาจะขึ้น ลงเลยนะครับ ลงเลย ดินมันร่วนซุยมากเราไม่ต้องไปใช้จอบใช้เสียม นี่ครับเราก็ทำอย่างนี้กบไว้ นี่คือการปลูกว่านนะครับทีนี้ ตัวเล็กๆอย่างนี้เหรอเราปลูกยังไงนะครับที่ผมส่งให้ นะครับที่ผมส่งให้ FC ให้ปลูกท่านอนนะครับ นี่ครับปลูกท่านอนอย่างนี้นี่ ขุดๆลงอย่างนี้แล้วเราก็ปลูกท่านอนอย่างนี้นะครับนะ ปลูกท่านอนอย่างนี้ นะครับแล้วเราก็กบ อย่างนี้แหละครับกบไม่ต้องลึกไม่ต้องลึก นะครับเดี๋ยวว่านจะขึ้นเอง นะครับนะนี่ กดไม่ต้องลึกนะครับไม่ต้องลึกอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวว่านเราจะขึ้นเองนะครับนะไม่ต้องลึก ถมไว้นะครับนี่อย่างนี้ นี่ครับก็ผมก็ปลูกไปเยอะนะครับ3-4 เง่า ทีนี้ผมก็จะมาปลูกใส่ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับนี่ ตรงนี้ไม่ปลูกผมจะมาปลูกใส่ตรงนี้ อีกที่หนึ่งนะครับ ถ้าบางคนมีที่ดินแบบนี้นะครับนี่ที่เราเผาเห็นไหมครับที่เราเผาอย่างนี้นะครับ แร่ธาตุเหมาะสำหรับการปลูกว่านนะครับ อย่างนี้เราก็สามารถที่จะ เอาลงไปปลูกได้นะครับนี่ อย่างนี้นะครับ ครับ ก็ วิธีการปลูกว่านนะครับก็ขอเน้นย้ำ ปลูกให้ถูกวันนะครับปลูกให้ถูกวันถูกเวลา จะทำให้ว่านนั้น มีประสิทธิภาพนะครับคนโบราณมีการรักษาโรคด้วยการใช้ว่านใช้ยาอย่างนี้มานมมานานแล้วนะครับโบราณของเรา ก็การปลูกนะครับบ่าวนิดบอกทุกอย่างนะครับการปลูก วันเวลาปลูก อะไรทุกอย่างวันเวลาในการเก็บอะไรทุกอย่างนะครับเพื่อให้FC ผู้ที่นำว่านของผมไปใช้เกิดความเชื่อมั่นนะครับว่า เมื่อเราทำนะครับเราศึกษาศาสตร์ของว่านนั้นๆจริงๆนะครับ แล้วก็ใช้ได้ผลนะครับตามที่ผมส่งให้ FC หลายๆท่านนะครับโทรมาบอกว่าได้ผลดีนะครับแล้วก็สั่งว่าเพิ่มนั่นคือ ความภูมิใจของช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่า ในส่วนของราคานะครับก็ไม่แพงนะครับนะเป็นเขาเรียกว่า อะไรนะครับทานบารมีนะครับเราช่วยๆกันไปนะครับบางถ้าอยู่ในบ้านผมจริงๆนะครับ หัวเล็กๆขนาดนี้นะผมจะ ให้บูชาอยู่ที่100 บาทนะครับที่ผมส่งให้ FC เยอะๆนั่นก็คือว่าอยากให้ FC เอาไปปลูกด้วยนะครับเอาไปปลูกเพื่อที่จะ ช่วยคนในบริเวณนั้นๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ยาสมุนไพรนะครับก็จะถูกกับบางคนบางท่านเท่านั้นนะครับถ้าท่านไหนที่ทานแล้ว ไม่ถูกกับตัวเองนะครับก็จะไม่เห็นผลเราก็ควรใช้ยาตัวอื่นนะครับหรือว่าเราทานแล้วเกิดผลข้างเคียงเช่น อาการที่ไม่พึงประสงค์นะครับแบบนี้เราก็ต้องหยุดใช้ยานะครับนะแต่เท่าที่ ผมได้ส่งให้ FC หลายร้อยหลายสิบคนเนี่ยก็ไม่มีผลข้างเคียงมีผลข้างเคียงก็ไม่มากครับมีไม่กี่คนประมาณ 1-2 คนเท่านั้นนะครับ ก็ อยากให้ FC นะครับหายจากโรคจากภัยโรคริดสีดวงทวารนี่นะครับหายนะครับเมื่อหายแล้วนะครับเมื่อหายแล้วก็อยากให้นำว่านที่ผมให้ไปนะครับเอาไปปลูกในลักษณะ ที่ผมปลูกนี่นะครับ แล้วก็ไปเก็บเอาวันอังคารเดือน4นะครับลืมหยอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ บาง FC บางท่านบอกว่าแล้ว ในหน้าฝนมันไม่มีหัวนี่ทำยังไงครับบ่าวนิดนะครับ ผมจะบอกให้เลยนะครับใช้ใบ3ใบนะครับใบของเขาเนี่ย3ใบนะครับในวันที่เราจะเอาใบก็ต้องเป็นวันอังคารนะครับ อย่าให้เงาไปทับ ใช้มีดไปตัดเอาใบ3ใบนะครับก่อนเอาให้พูดคำว่า นี่บ่ยาดีพยาทอดแม่นบองแล้วก็ตัดเอาเลยนะครับ นั่นแล้วก็เอามามัด แล้วก็ต้มให้สุกนะครับกินเช้าเย็นเช้าเย็น 7 วันก็จะเห็นผลนะครับ ส่วนของแสลงก็เป็นของหมักของดองทั้งนั้นนะครับ ห้ามของหมักของดองห้ามไว้ก่อนนะครับ เมื่อทานยาเสร็จแล้วหายแล้ว ท่านอยากทานก็ค่อยทานนะครับนะ เอาละครับคลิปนี้ก็ คิดว่าน่าจะมี ประโยชน์สำหรับ FC นะครับเนาะถ้าท่านไหนคิดว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวนิดนะครับ ส่วนลักษณะของตัวยานะครับ ก็ไปไล่ดูในคลิปต่างๆ ที่ผมได้เคยอัพลงไปแล้วนะครับนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ